สวัสดีจ๊ะเพื่อนๆวันนี้สวัสดีป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมาชมสวนป้าอ้อยเนาะโอ้โหพอรื้อ <laughs> ต้นไม้ออกมาก็ออกมาจาก เนี่ยจากโดมนี่จะให้ดูนี่ก่อน นี่เนาะจ๊ะนี่ก็คือต้นไม้นี่ให้ป้ามันไม่มีหลังคานะบอกเลยมันคาดบนเหนือจ๊ะเนี่ยอันนี้คือต้นไม้กระถาง4 นิ้วที่จะรอเปลี่ยนเนี่ยเนาะเนี่ยก็คือจะรอเปลี่ยน เป็น5 นิ้ว6 นิ้วนี่แหละก็มีบอนเก้าบอนโบราณ บอนอะไรที่แบบว่าทำคลิปให้เพื่อนๆดูแบบผ้าชิ้นแบบไหนแบบไหนอ่ะก็เอามาทำแบบนี้นะจ๊ะเนี่ยมันก็ขึ้นดีเนี่ยมันยาวแล้วยืดระยะดีเหมือนกันละจ๊ะ ก็จะต้องรอเปลี่ยนเนาะ แล้วในที่เปลี่ยนแล้วป้าอ้อยก็มาทำที่ไส้ อีฝั่งนี้ตอนแรกว่าเป็นไอที่ไหว้ค่ายไม่ใช่หรอกอันนี้คือที่ลูกค้าเอฟจะรอส่งนี่เนาะ นี่ตรงป้าอ้อยมาเปลี่ยนตรงนี้แล้วมานั่งค่ายตรงนี้ แล้วนี่พามาดูเนี่ย บอนชิ้นผ้าที่ปลูกในดินเห็นเป้า ไม่มีเหี่ยวเลยนะ สงสัยมันอยู่ได้อยู่ดีก็เลยโอ้เขาท้านี่มาตอนแดดเลยนะบ่าย 3เดี๋ยวฝนมันจะตกไง อ้อยไม่อยากให้ตกอันนี้ก็คือบอนนี่แหละเอามารอแบ่งปันพี่ป้านาอานี่จะพามาดูบอนในดินเนี่ย เห็นเปล่าเนี่ยคือต้นไม้ไม่ใช่ ต้นไม้พูดไปเลยต้นบอน ที่ป้าอ้อยผ้าชิ้นนั่นแหละที่บอกพี่ป้านาอาว่ามันไม่มีไอ้นี้ไส้ไง ไม่มีกระถางจะไส้อ่ะนี่เลยนี่เห็นปะ อยู่ดีสบายใจเชิบมันก็ขึ้นมาเนาะเดี๋ยวก่อนนี่ให้ดูนี่อีพญาค้อมพอออกมานี่ใบเริ่มยาวน้อยแล้วนะโอ้มันไม่ชอบอยู่ในกระถางโอ้โหอันนี้ก็คือ8 นิ้ว ตอนนี้ก็8 นิ้วก็ จากนั้นแหละ จาก5 นิ้ว6 นิ้วที่ค่ายแล้วเลื่อไม่มีใครเอฟไม่มีใครอะไรก็จะมาใส่8 นิ้วเนี่ยมันก็ซาดารุแบบนี้จะนู่นเห็นกอปะ ทศกัณฐ์ป้าอ้อยเลือดแต่การนี่แหละจ้ะนี่ก็คือเป็นไม้ที่รอ แบ่งปันพี่ป้านาอาอันนี้ซ่องฟังโค้งก็ว่าเดี๋ยวจะผ้า นี่เนาะนี่แหละก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆจ้ะ ค่อยๆเก็บค่อยๆอันนี้มีดอกตอนนี้บอนซี่ป้าอ้อยออกดอกเยอะแยะเลยพอได้ฝนอีตอนหน้าแรงก็เจ๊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  นี่ อันนี้ยายมาเปลี่ยนกระถางให้ป้าอ้อยไปเอาใบก้ามปูมาก็มาเปลี่ยนใส่กระถาง10 นิ้ว15 นิ้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาไว้เก็บเนาะ ไม่ใช่เอาไว้เก็บเก็บไว้ทำพันธุ์นั่นแหละ ลื้อมานู่นเห็นปะจ๊ะ นู่นยายนั่งเปลี่ยน อันนั้นคือใบก้ามปูไม่ค่ายแล้วนะจ๊ะมีเท่านั้นแหละอันนี้ก็สีลาหูไม่ใช่ทาดบางแก้วนี่นาเทปเลย เม็ดสวยๆอันนี้มหาอำนาจเดี๋ยวเอาไว้เปลี่ยนกระถางก่อนเนาะเนี่ยป้าอ้อยก็จะทำมาแบบนี้เลยเนาะ นี่ก็คือนี่เปลี่ยนกระถางนะจาก5 นิ้ว6 นิ้วที่ค่ายแล้วดูแตงโมมันยุบแล้วมันโผล่ป้าอ้อยก็เลยให้ยายมาเปลี่ยน8 นิ้วก็เอามาเปลี่ยนนี่เลยจ้ะ อันนี้ก็หม้อยอดเดชเก็บไว้ต้นนึงไม่ค่ายไม่งั้นค่ายกินเรียบอันนั้นนะนำมาเปลี่ยนหมดเลยเห็นป่ะที่ป้าอ้อยก็เลือกจากที่พี่ป้านาอาซื้อแหละแล้วพอเลี้ยงแล้วเป็นกอป้าอ้อยก็เอาไปค่าย ก็แค่นั้นเอง นี่จะให้ดู นี่ เนี่ย ก็เนี่ยมันก็รอเปลี่ยนกระถาง5 นิ้ว6 นิ้วเหมือนกันนี่เพื่อนๆดูนี่โอ้โหสารพัดนี่แหละก็ที่ทำโอ๊ยอะไรชนหัว นี่แหละเนี่ยหล่อเปลี่ยนเห็นปะป้าอ้อยก็จะมาเปลี่ยนกระถางเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาเปลี่ยนจาก4 นิ้วเป็น5 นิ้ว พอเปลี่ยนเสร็จแล้วป้าอ้อยก็ใส่ในนี้ นี่เห็นปะจ๊ะมันเต็มแอ่งนู่น <laughs> ใหญ่ขยายออกไปตรงนู้นต้นมะขาม ไก่ก็อยู่ข้างนอกเนี่ยไปเรื่อยนั่นแหละจ้ะนู่นเห็นปะก็ปูไว้ไงละเดี๋ยวเอาหนามใส่โอ๊ย เข้าชนในนี้ เดี๋ยวมันฝนมันตกเดี๋ยวหนามก็ข้างก็ให้มันอยู่ในนั้นแหละจ้ะนี่ก็เตรียมเนี่ยเตรียมบ่อไว้เพื่อป้าอ้อยจะเอาอันนี้ลงเพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะจ๊ะบอนป้าอ้อยนอกตู้ก็คือนอกตู้นะจ๊ะไม่มัวนะเนี่ยให้ดูเลยตู้ใหญ่โดมใหญ่นะเห็นปะพี่ป้านาอาเห็นปะมันมีแต่นะเอาสแลนบังไว้นะมันคาด เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกจ้ะนี่แหละมีอีกตู้นี้แหละที่ใช้ได้อยู่เนี่ยตู้อบอันนี้นี่แหละที่ป้าอ้อยใช้อบ ไอ้ชิ้นผ้าของป้าอ้อย แล้วอันนี้ป้าอ้อยก็ผ้าไว้อีกนะจ๊ะ ผ้าไว้เพราะหัวมันใหญ่ไงผ้าคุ้นไก่ ผ้าคุ้นไก่ผ้าอะไรวะ ผ้าอะไรไม่รู้จักมันได้นี่ป้าอ้อย เดี๋ยวป้าอ้อยจะให้พี่ป้านาอาดูนี่ เนี่ย ผ้าแห้งมาจากหมักขวานหลังสั้นเชื่อไหมนี่แหละป้าอ้อยเอาตัวนี้แหละไปผ้าด้วยมันมีซ่องอัน เพราะว่านี่หัวมันใหญ่วิจำหลีออกกอง มานะกระเซียนอายุนิดเดียวมานาเก๊ๆนี่ป้าอ้อยจะให้ดูหัว หัวคือหัวแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่เห็นไหม นี่อันนี้คุ้นไก่มั้งมันจะเป็นคุ้นไก่ข้อเมื่อวานใช่ปะ เนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ อ๋ออันนี้เลกาซี่นี่เห็นป่ะจ๊ะ นี่มีด้วยนะเลกาซี่เดี๋ยวอีก2-3 วันมีค่ายรากยังไม่เดินดีนี่แหละอันนี้ก็ใบก้ามปูจะต้องมาร้อนเองป้าอ้อยไปห้าหมาโห3 วันติดเหนื่อยยังห้าร้อนด้วย ซ้ำดีลบเลย นี่แหละจ๊ะเนี่ยมันหล่อเปลี่ยนกระทั่งอยู่ เพราะฉะนั้นบอกแล้วว่าใครที่รอบอนซี่ป้าอ้อยไม่ต้องกลัวนี่ชิ้นผ้าป้าอ้อยมาวางเรียงแบบนี้เลยนี่ แบบนี้นะจ๊ะนี่คือชิ้นผ้านี่แหละเพิ่งผ้าได้เท่านี้แหละไอ้หัวแบบนั้นเลยจ๊ะ แต่เอามาผ้าแค่หัวเดียวนะแค่ย่างละหัวนะไอ้ที่เลือกป้าอ้อยไปฟังนู้ที่เป็นกระถางนี่ให้ดูเอาละ เนี่ยนู่นเป็นกระถางนู้นใต้ต้นมะขามนู้นน่ะหัวแบบนั้นทั้งนั้นป้าอ้อยฟังในนั้นทั้งหมดเลยเนี่ยนะจ๊ะ รอโพได้เลย ป่ะเดี๋ยวเราไปค่ายบอนซี่กันจ้ะ อ้าวเรามาต่อกันนะจ๊ะเดี๋ยวป้าอ้อยจะมาค่ายบอนซี่เนาะโอ้ยเดี๋ยวข้อเช็ด เหงื่อออกจากแว่นก็ โอ้ย ร้อนต้องมาตอนนี้นะจ๊ะเดี๋ยวมองก่อนมองไม่เห็นเลยเนี่ย อันนี้ <coughs> มันสะท้อน มา เดี๋ยวมาค่ายบอนซี่กันวันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันอุ๊ยพี่ปานาอาอีกนะจ๊ะ เรามาเริ่มจากต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งมีนามว่า อะไรเนาะ เดี๋ยวก่อน <laughs> เหนื่อยอ๋อซี่เทพารักษ์จ๊ะ ซี่เทพารักษ์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาท ซี่เทพารักษ์เอ้าทำไมมันไปไกลแท้ล่ะ ซี่เทพารักษ์150 บาท ต่อไป ไอ้นี่ ศิลานักปาดเพื่อนๆศิลานักปาดอันนี้แยกหัวมันนะดูกอให้ดูกอมันนะ ศิลานักปาดนี่ใครยังไม่มีไปสะสมโคตรด่างสวยขนาดนี้เทพขนาดนี้ ศิลานักปาดกระถางนี้6 นิ้วป้าอ้อยข้อที่200 บาทนะจ๊ะพี่ป้านาอาไปเปลี่ยนได้เลยไปเปลี่ยนกระถางเราเองได้เลยศิลานักปาด สวยๆแบบนี้ ด่างขนาดนี้ เขียนก่อน มาแยกนอกจะ200 บาทมี1มี2มี3มี4มี5ต้น นี่นะจ๊ะศิลานักปาดฟอร์มกอ เอาไปเปลี่ยน ได้เลยนะจ๊ะนี่ด่างทุกใบเลยนะนี่ด่างสวยทุกใบแต่มีใบนี้ที่เมโจได้มันกินจ้ะข้อโทษไม่ได้ดูแลทศกัณฐ์ป้าอ้อยว่าอยากว่าเก่งยังแผ่นอนนับภาษาอะไรกับศิลานักปาดเนาะนี่นะจ๊ะ200 บาท มันไม่เคยกลัวใครอะนอน ต่อไปอันนี้ก็เหมือนมันจะกินไปน้อยๆนี่ไง <laughs> เชิญธงจ๊ะเชิญธงเชิญธง150 บาทนอนกินไปหน่อยไม่ต้องว่ากันนะไม่ได้แกล้ง พี่ป้านาอาเอ้ยไข่เขาก็ยักข้องต้วยก็นอนมันกินกลางคืนไข่มันนอนเฝ้า มันมากลางคืนกลางวันมันมีที่ไหน มีปลายปะเนี่ยไม่มีเชิญธงแสดงว่ายังไม่เคยค่าย เชิญธง150 บาทจ้ะ150อันนี้เขาเรียกว่าเชิญธงหนุมานเชิญธงนะจ๊ะนี่เนาะนี่เนาะ150 บาท อุ๊บเรียกไว้ตรงนี้ มันเบียดกับข้าว ต้นนี้เพชรพระอุมาโอ้โหเลี้ยงมารอดแทงแล้วนะวันนั้นค่าย150วันนี้ก็150 บาทเหมือนกันจ้ะ เพชรพระอุมาสวยๆแบบนี้เลยเนาะ150 บาท ต่อไป เนี่ยต้นเนี่ยป้าอ้อยบอกว่ามันมีชื่อนะต้นเล็กๆคืบเดียวนะเขาค่ายกัน150 บาทป้าอ้อยมาเลี้ยงให้ขนาดนี้แล้วเนี่ยดูเม็ดสิ แต่จำชื่อไม่ได้มันมณีสักอย่างมณีรัตนา มณีรัตนะรุ่งเรืองมันนั่นแหละที่มันบอนเทปเข้านั้นน่ะ เนี่ย150 บาท เพราะจำชื่อไม่ได้ให้ดูใบไม่ใช่ลูกหมายนะจ๊ะมันเป็นบอนมีชื่อ แต่จำชื่อไม่ได้จริงๆแต่มันสวย แต่ก็จะเอามาค่ายไม่เก็บหรอกเพราะว่า ไม่ใช่แนวถ้าไม่รู้จักชื่อโอ้โหอันนี้มันเอียงห้าแซงตั้งใจ อันนี้มีซ่องต้นนะจ๊ะอันนี้ออกล่วงสุรศักดิ์เพื่อนๆ พี่ปานาอาจจะดูรอดไม้แทงมันเอียงไงเอาไปไว้ใต้ต้นเนี่ยมาข้ามมันเอียงฮะแซงนี่ออกล่วงสุรศักดิ์มีซ่องต้น160 บาทจ้ะ160 บาทออกล่วงเดี๋ยวป้าอ้อยเอาไม้ดามให้ เดี๋ยวดัดส่งให้ดียังเก้า ต่อไปอัมพร อัมพรนี่ก็มีซ่องต้นนะจ๊ะ นี่ เอาใบทิ้งเนี่ยซ่องใบแต่ซ่องต้นนะไม่รู้ว่าโอ้อ๋อมันมีลอดแทงเนี่ยสงสัยมันอยู่พึ่งโพ ก็เนี่ยไม้มันอยู่เนี่ยแสดงว่าอยู่พึ่งโพ อัมพรซ่องต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาท150 บาทใส่แม่พันธุ์แล้วเป็นชิ้นผ้าป้าอ้อยเอง แม่แมวกัดกันวะ ไม่รู้เนี่ยหน้าบ้านเนี่ย150มีซ่องต้นนะจ๊ะอันนี้บอนน่าจะอยู่พึ่งโพก็ดูหมายสิเนี่ยดูใบเหี่ยวก็ยังอยู่นี่เลย มีซ่องต้นจ้าอัมพรเป็นบอนซ้วยบอนเก้านะ สะส้มนะเดี๋ยวไม่มีเด้อไม่ค่อยมีใครค่ายแล้วเด้ออัมพรเด้อ ต่อไปต้นนี้เงินแส้นจ้ะนี่ได้มาในนามเงินแส้นนะจ๊ะนี่อันนี้ไม้มีหัวมีรอดด้วยนะจ๊ะ เงินแส้นนี่ดูป้ายเขานี่เห็นไหมเงินแส้นต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาทเหมือนกัน ไม่รู้นะ ค่ายตามป้ายนี่นะจ๊ะ เงินเส้นหรือถ้ามันเป็นอะไรก็ไปดูเองเพราะว่าบอนซี่เนี่ยถ้าเป็นบอนเทพๆไม่ป้าอ้อยจะไม่ค่อยรู้หรอกจ้ะ ค่ายตามเนี่ยแหละตามชื่อที่ได้มา แต่ถ้าบอนโบราณรู้อยู่ อันไหนโอนี่ อันนี้เจ้าจักรพรรดิดูสิไม้ มันไปเกิดอยู่ข้างนอกวงกลมหมดเลยเพื่อนๆบอนยุบพึ่งโพเจ้าจักรพรรดิของป้าอ้อยเองนี่เห็นไหม จากที่ว่าไม่ป้ายนี่โพออกมาป้ายทุกใบ ป้ายยันใบเบี้ยอันนี้มีซ่องต้นนะจ๊ะจะบอกฮะจำได้ว่าเจ้าจักรพรรดิตอนนั้นที่ป้าอ้อยบอกไม่ป้ายไม่ป้ายไม่มีใครซื้อหรอกนี่ซ่องต้นนี่ดูใบเบี้ยล้างอย่างป้ายเลย เจ้าจักรพรรดิต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาทไม่ใช่ต้นจ้ะกระถาง นี่กระถางนี้มีซ่องต้นจ้ะบอนอยู่พึ่งโพ150 บาท ต่อไป เนี่ยป้าอ้อยบอกเลยว่ามันสวยมันสวยนาง สุจิตตานี่เลี้ยงตั้งแต่ใบเขียวๆเป็นชมพูนี่ไม่มีใครเอฟ มันคงไม่สวยนี่ป้าอ้อยจะให้ดู นี่ว่าใบมันโอ้เดี๋ยวก่อนมันสูงไป ปลูกใหม่ มันมาเกิดโอ้ <laughs> นี่มันสั้น มันมาเกิดเหงื่อหยดเขาจมูกละ อันนี้มันมีใบไม้มาซ่องใบใบเก้าซ่องใบแล้วป้าอ้อยให้ดูใบไม้แล้วก็ใบไม้อีกใบไหนล่ะ นี่ อันนี้ใบเก้าใช่ป่ะตอนนั้นค่ายแบบเนี้ยเมื่ออยากการรุนล้านไม่ใครซื้อแล้วนี่ป้าอ้อยนี่ให้ดู นี่ บอกว่าสวยป้าอ้อยใส่กระถางไปนี่ว่าต้นหนึ่งสวยจ้ะนางสุจิตตาวันนั้นค่ายต้นเท่าไหร่อ่ะ150วันนี้ก็150จ้ะนี่ขึ้นมาสวยขนาดนี้แล้วเนาะ นางสุจิตตา อ้าวต่อไปนี่โอ้ยเดี๋ยวขอเช็ดเหงือกแล้ว ป้าอ้อยจะค่ายกระถาง8 นิ้วนะจ๊ะ กระถาง8 นิ้วอันนี้ไม่รวมส่งนะจ๊ะมีค่าส่ง70 บาทนะ ทุกอย่างคือมีค่าส่ง70 บาทไม่รวมส่งนะจ๊ะ อันนี้โอ้โหอันนี้นี่ หมดเลย ยอดมันขึ้น มันอยู่ในไอ้ที่เขาพูกไว้ ยังว่าเราก็ไม่รู้โอ้โหแล้วก็ด่างซ้วยด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอไอ้ขี้ใบให้ก่อน อันนี้เขาเรียกว่ามณีจันทร์มณีจันทร์มี3 ต้นในหนึ่งกระถางกระถาง8 นิ้วเนี่ยแล้วก็ด่างทุกใบเลยนะจ๊ะพี่ป้านาอา นี่บอนพึ่งโพซ้ำลีไปเลยทุกเงินไป มาเดินรอบนี้กันหมดเลย นี่นะจ๊ะมณีจันทร์เพื่อนๆมณีจันทร์บอนซ้วยบอนในนี้เนอะนี่มณีจันทร์มี3 ต้นกระถาง8 นิ้วอันนี้ป้าอ้อยข้อที่280 บาทนะจ๊ะ280 บาทนี่ ไม้ป้าอ้อยแยกนอกมานะเดี๋ยวป้าอ้อยแต่ว่ามีหัวนะจ๊ะ มณีจันทร์ เพิ่งโผล่มา แยกนอกแล้วมันยุบไงจ๊ะมณีจันทร์กระถาง8 280อันนี้ไม่รวมส่งนะจ๊ะไม่รวมทุกอย่างมีค่าจัดส่ง70 บาทจ้ะกระถาง8 นิ้วใส่ได้ซ่องกระถางใส่เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม ต่อไปต้นนี้มณี ไม่ใช่นะ อ่านก่อนมันเดี๋ยวใช้มณีล้อมเพชรจ้ะอันนี้ก็ล้อมเพชรหัวใหญ่นะนี่ดูต้นก่อนมีลูก1 2 3 4 5มีแม่นี่280 บาทเหมือนกันจ้ะมณีล้อมเพชรนี่บอนสวยๆแบบนี้เลย ด่างป้ายสวยชมพูวับนี่เม็ดชัด ต่อไป มานักสะสมบอนเก่า นี่เลี้ยงจนแก่สูงกว่ากองเหลือนะใส่กระถางเนี่ย10 นิ้วมั้ง10 หรือ 9ให้ดู อันนี้เท้าพันตาฟอร์มกอแล้วจ้ะเนี่ย ไม่รู้ว่าพันตาหรือเปล่าก็นั่นแหละมันเคี่ยนพันตาป้าอ้อยก็ยังงงมันแก้ขนาดนี้หรือป้าอ้อยไม่เคยเลี้ยงแก้ขนาดนี้ผิดถูกไม่รู้นะ พันตาหรือพญาฝ่ารั้ววะ <laughs> ยายเปียกกระทั่งให้ป้าอ้อยมันมีพญาฝ่ารั้วนะยายมั่วปะวะ พันตานี่มีรอดไหม แต่นี่เอาป้ายปักไว้ให้ป้าอ้อยเสร็จเรียบร้อยเท้าพันตาค่ายตามยายปัก ป้าอ้อยว่ายายมั่ว เท้าพันตาเท้าพันตาค่ายพันตานะไม่รู้นะถ้าเป็นพญาฝ่ารั้วก็แล้วแต่มันใช้อยู่นะ ป้าอ้อยว่าไม่รู้แล้วแต่ไม่เคยเลี้ยงแก้นี่มันพันตารุ่นไหนวะ เท้าพันตากระทั่งนี้กระทั่งเขาเรียก10 นิ้วหรือ9 นิ้วเนี่ยมันยาวป้าก็ใหญ่กว่า8 9มั้งเนาะเท้าพันตากระทั่งนี้ฟอร์มกอป้าอ้อยข้อที่300 บาทเพื่อนๆโอ้โหมันสวยมันใช้เลยเนี่ย เน่ปะเนี่ยมีป้ายปักมาเสร็จ ข้อที่300 บาทนะจ๊ะเพราะมันบอนฟอร์มกอบอนหัวใหญ่อยู่นะใหญ่แยกมันเลยเนี่ยมันมีกอใหญ่กอเบลเลอร์เลยแล้วใหญ่แยกมา ให้ใหญ่แยกให้ ข้อที่300 บาทนะจ๊ะไม่แพงนะเพื่อน สวยนะจ๊ะ หรือใครว่าแพงก็โทรมาต่อรองกับป้าอ้อยได้ใครพูดดีก็ให้ใครพูดไม่ดีก็ให้ อ้าวท้าวพันตานี้พญาพันวังอ่ะมาคู่กันอันนี้เห็นไหมเห็นไหมยายเขามีปลายปะ พญาพันวังราคาเท่ากันเลยจ้ะ300 บาทนี่เห็นป่ะจ๊ะมี3ต้นเหมือนกันมาแยกนอกเหมือนกันเนี่ยป้าอ้อยแยกว่าจะก่อใหญ่พญาพันวังท้าวป้าอ้อยว่าเนี่ยมันท้าวพันตา มันอยากแล้วแต่ เอาเถอะจ๊ะแล้วแต่เพื่อนๆเอาเถอะที่สะดวก300 บาทเหมือนกันนะจ๊ะอยู่กระทั่ง10 นิ้วพี่ป้านาอาจ้า10หรือ9 นิ้วไม่รู้อะแต่มันใหญ่กว่า8 นิ้วแต่มันเล็กกว่าของป้าอ้อยที่มี มันน่าจะ10 นิ้วนะจ๊ะนี่เนาะ ท้าวพันตาและพญาพันวังกระทั่งละ300 บาทใครจะรับคู่ก็ได้ถ้าใครจะรับคู่ก็ต่อรองกับป้าอ้อยได้ป้าอ้อยส่งฟรีได้ไหมอะไรก็ได้คุยกันได้ไม่เป็นไรจ้ะ ลูกค้าประจำก็ให้ แต่ราคาค่ายเพื่อแบบใครที่เพิ่งเข้ามาก็นั่นแหละเราจะค่ายราคานี้ <laughs> ลูกค้าประจำเราก็จัดโปรโมชั่นพิเศษได้ไม่ซีเรียสจ้ะ อันเนี้ย มันไม่ใช่ยอดมงกุฎมันมงกุฎเพชรวันนั้นป้าอ้อยเขียนยอดมงกุฎใช่ป่ะอ๋อป้าอ้อยก็เขียนป้าอ้อยก็บอกมงกุฎเพชรนี่ว่ะ มงกุฎเพชรวันนั้นค่ายกระทั่งไอ้นี้นะอยู่5 นิ้ว ค่ายอยู่180 บาทเพราะมันฟอร์มกอใหญ่ป่ะมันมีซ่องต้นพอป้าอ้อยมาใส่ปั๊บมันมีซับขึ้นมาอีกซ่อง นี่ อันนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่อง130 บาทมงกุฎเพชร มงกุฎเพชรนี่เป็นบอนเก้านะจ๊ะไม่ใช่บอนไหนนี่บอนโบราณโบราณแต่ก่อนป้าอ้อยเคยมีแต่เล่นบอนมาใหม่ๆซ่อง130ซื้อมาต้นเดียวคืบเดียวอุ้ยต้นละต้อง200แพงแพงนี่พอแก้แล้วจะชมพูชมพูนะจากใบข้าวๆแบบนี้นะจ๊ะใบข้าวๆแล้วมันก็จะขึ้นเป็นเม็ดขึ้นเป็นเม็ดแบบนี้แล้วมันจะเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะชมพูชมพูแบบนี้นะจ๊ะไม่ใช่ว่าชมพูแล้วมาซีเป็นข้าวนะอันนี้ข้าวมาเป็นชมพูนี่บอกให้ฟัง มงกุฎเพชร230 บาท ได้ก่อนแน่นๆไปเลย ต้นนี้ล่วงตาเมือง ล่วงตาเมืองหัวใหญ่ ล่วงตาเมืองก็หมายแยกนอกมันจะก่อใหญ่บอกแล้วนั่นแหละตามคลิปที่ดูเพื่อนๆพอป้าอ้อยไปซื้อมามันมีแต่แบบก่อใหญ่ๆเขาเลี้ยงแต่ปี64ที่พูดนั่นนะจ๊ะก็มาแยกๆตั้งแต่สะสมมาเรื่อยๆเนาะหมายเขาจะหัวใหญ่ตามที่ป้าอ้อยให้ดูเลยแล้วป้าอ้อยก็แยกนอกมาอันนี้มีหนึ่งใช่ป่ะอันนี้รอดแทงไหมอันนี้ต้นแม่และต้นลูกบวกกันโลกตะเมืองนี่ป้าอ้อยข้อที่280 บาท โลกตะเมือง โลกตะเมือง280จ้ะนี่ เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆพาไม่มีเรื่องราวดีๆพามาดูบอนซี่ในส่วนของป้าอ้อยเนาะก็ค่อยๆสะสมมาจากนั่นแหละเริ่มไหมอ่ะเมื่อเริ่มนับสู้ไหมแล้วป้าอ้อยก็มาเริ่มไหมนี่ก็เป็นเวลาประมาณ8 หรือ 9 เดือนและจะครบปีแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆป้าอ้อยก็ค่อยๆสะสมมาอย่างนี้สำหรับคนที่ติดตามป้าอ้อยมาตั้งแต่เริ่มแรกก็จะเห็นว่าป้าอ้อยก็จะทำบอนซี่ประมาณนี้แบบนี้ไม่ไอ้นี่ใครบางทีป้าอ้อยก็ต้องกราบขอโทษนะถ้าเกิดว่าบอกชื่อบอนซี่อะไรผิดบางทีนะเข้าค่ายมาป้าอ้อยได้มาก็แบบนี้ ยิบมาก็เอ๊ะเหมือนกันแหละเมื่อวันนี้ก็มีใกล้ด่าง ป้าอ้อยไม่ได้ค่ายหรอกไม่ได้เอามาลงคลิปแต่มีลูกค้าประจำที่เขาซื้อ ก็ป้าอ้อยก็ถ่ายให้ดูเขาก็เอาเขาหลับได้ป้าอ้อยก็ไม่กล้าขายเพราะว่าพอได้มาในนามนี้เอ๊ะที่กูเคยขายมันไม่ใช่ชื่อนี้ก็เลยงงก็เลยไม่รู้ไงจ๊ะ ป้าอ้อยก็เลยนี่แหละมาบอกบางทีก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องรู้แค่ว่าเป็นบอนเก้าอันไหนอันเนี้ยรู้ไอ้บอนใหม่ๆไม่ค่อยรู้เนี่ยเมื่อไอ้พวกมณีอะไรเนี้ยมณีล้อมเพชรณเมืองนนท์ล่องตะเมืองโวเคโดเนี่ยมันเหมือนกันเด๊ะไปหมดเลย ป้าอ้อยต้องมาเทียบมาดูนะแล้วก็มาคัดแล้วป้าอ้อยก็มีทุกตัวเลยจะบอกให้ศิลานะศิลาหุ้มทองป้าอ้อยมีทั้งหน้าม่วงหน้าข้าวหน้าเรื่องอะไรเนี่ยมันแค่ศิลาหุ้มทองเหมือนกันหมดแล้วก็เหมือนไอ้ต้นอะไรนะเพชรราชาอีก มันทำไมมีเม็ดแดงมันทำไมมีเม็ดเรื่องป้าอ้อยก็งงแต่มันเพชรราชาเหมือนกันนั่นแหละซับซ้อน แต่ป้าอ้อยข้อค่ายตามป้ายชื่อนะจ๊ะ เอาละสุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแหวกเข้ามาดูช่องป้าอ้อยป้าอ้อยก็จะค่ายบอนซี่บอนบานๆบอนโบราณ บอนบานๆไม่ค่อยมีไม่มี บอนโบราณเริ่มมีมามีบอนเทพบ้างนิดหน่อยแต่ว่า จะเลี้ยงแบบเนี้ยเลี้ยงอย่างนี้เลยนะจ๊ะนอกตู้เพราะฉะนั้น ใครที่ได้ไปอาจจะมีใบช้ำน้ำบ้างใบไม่สวยบ้างคาดบ้างอะไรนิดหน่อยไม่ต้องว่ากันนะจ๊ะเพราะว่าป้าอ้อยธรรมชาติถ้าว่าฉีดยาไหมไม่เคยฉีด ปล่อยเข้าแบบนี้เลยนะจ๊ะ ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยจะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า